สวัสดีครับ คุณเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมบางคนทำงานหนักแทบตายแต่ก็ไม่เคยมีเงินเหลือเก็บเลย และทำไมบางคนดูเหมือนจะดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาได้ง่ายๆ คำตอบไม่ได้อยู่ที่วิธีหาเงินแต่อยู่ที่วิธีพูดกับตัวเองเกี่ยวกับเงินครับ วิดีโอนี้ FutureForward Business จะพาคุณไปดู 5 คำพูดทำลายความรวยที่ฝังอยู่ในใจเราทุกคน และวิธีเปลี่ยนมันให้เป็นภาษาเศรษฐี ที่จะเปิดประตูสู่ความมั่งคั่งให้คุณทันที 1. เงินไม่ใช่ทุกอย่าง คำพูดทำลายความรวย เรามักใช้คำนี้เพื่อลดความสำคัญของเงิน หรือเป็นข้ออ้างที่ไม่ต้องทำงานหนัก ผลลัพธ์ สมองจะรับรู้ว่าเงินเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นเมื่อมีเงินเข้ามามันก็จะหาทางออกไปอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนเป็นภาษาเศรษฐี เงินคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างทางเลือก และอิสรภาพ เมื่อคุณเห็นคุณค่าของเงินเงินก็จะอยู่กับคุณนานขึ้นครับ 2. ฉันไม่มีเวลาไม่มีความสามารถในการลงทุน คำพูดทำลายความรวย นี่คือการจำกัดตัวเอง คุณกำลังบอกสมองว่าเรื่องการเงินเป็นเรื่องยากและซับซ้อนเกินกว่าที่คุณจะทำได้ ผลลัพธ์ คุณจะผลัดวันประกันพรุ่ง และปล่อยให้เงินเฟ้อกัดกินเงินของคุณอยู่เฉยๆ เปลี่ยนเป็นภาษาเศรษฐี ฉันกำลังเรียนรู้วิธีการลงทุนที่ง่ายที่สุด และจะเริ่มต้นวันนี้ ใช้หลักการ Baby Steps 3. ฉันไม่มีทางรวยได้หรอก คนรวยเขาต้องเส้นสายดีพ่อแม่รวย คำพูดทำลายความรวย นี่คือการโยนความรับผิดชอบไปให้โชคชะตาหรือปัจจัยภายนอกทำให้คุณหยุดพยายาม ผลลัพธ์ คุณจะหยุดแสวงหากลยุทธ์ใหม่ๆ เช่น Passive Income เพราะเชื่อว่ามันไม่สามารถใช้ได้กับคุณ เปลี่ยนเป็นภาษาเศรษฐี ความมั่งคั่งถูกสร้างขึ้นด้วยกลยุทธ์ฉันจะหาว่ากลยุทธ์นั้นคืออะไรและสร้างมันด้วยตัวเอง 4. จ่ายให้มันจบๆไป ซื้อก่อนค่อยคิดทีหลัง คำพูดทำลายความรวย นี่คือสัญญาณของความสุขชั่วคราว ที่นำไปสู่การเป็นหนี้ คุณให้ความสำคัญกับความพึงพอใจในวันนี้มากกว่าความมั่นคงในวันหน้า ผลลัพธ์ วงจรหนี้สินและการเงินที่ไม่มั่นคงจะตามมา เปลี่ยนเป็นภาษาเศรษฐี ฉันต้องให้เงินทุกบาททำงานหนักก่อนที่จะอนุญาตให้มันออกจากกระเป๋า ใช้หลักการคิดต้นทุนโอกาส 5. คนรวยส่วนใหญ่ก็เป็นคนไม่ดีเห็นแก่ตัว คำพูดทำลายความรวย นี่คือสิ่งที่ไร้กาจที่สุด มันสร้างความขัดแย้งภายในใจ ผลลัพธ์ คุณจะกลัวที่จะรวยโดยไม่รู้ตัวเพราะสมองของคุณเชื่อมโยง ความรวย เข้ากับความไม่ดี เปลี่ยนเป็นภาษาเศรษฐี เงินคือสิ่งที่ช่วยขยายว่า เราเป็นใครถ้าฉันรวยฉันจะสามารถสร้างคุณค่าและช่วยเหลือผู้คนได้มากขึ้น สรุปครับ การเดินทางสู่ความมั่งคั่งเริ่มต้นที่หูของคุณ สิ่งที่คุณพูดกับตัวเองทุกวันคือการเขียนโค้ดทางการเงินให้กับสมอง เริ่มต้นวันนี้ด้วยการหยุดพูด 5 คำนี้แล้ว แทนที่ด้วยภาษาของเศรษฐี ถ้าคุณคิดว่าคำพูดไหนทำร้ายคุณมากที่สุดคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดกลยุทธ์การเงินที่จะทำให้คุณรวยอย่างยั่งยืนครับ